ครับ
เป็นไงบ้างอยู่กันกี่คน
3 คนครับผม
3 คนนะ
ครับผม นี่ลูกชายบ้านหลังคามันร้อนก็เลยออกไปเล่นข้างนอกที่ศาลาครับ
อ๋อ อ๋อ โอ้แล้วกินอยู่กันยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยครับก็กินน้ำคลองเนี่ยครับเมื่อกี้ซื้อน้ำมา
กินน้ำคลอง
ครับเมื่อกี้ซื้อน้ำมา6 ขวด
อ๋อ อันนี้เงินเก็บไว้
โอ้
แนวไว้ซื้อของอีกนั่นหนึ่ง
โหดีใจมากเลยครับขอให้ท่านเป็นนายกไปนานๆผมดีใจมากเลยครับผม
ครับ ได้ครับ ครับวันนี้เดินทางมาช่วยเหลือคนตาบอดที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ ก็มีข้าวมาให้นะครับเป็นข้าวกล่องแล้วก็มีเงินให้อีก500 บาทนะคุณยาย ข้างในจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเนี่ยนะถุงยังชีพท่วมกี่วันแล้วเนี่ยครับพี่
เป็นเดือนแล้วนะ
เป็นเดือนแล้วเหรอ
เป็นเดือนแล้วค่ะ
อ๋อแล้วเวลาจะไปไหนมาไหนอะ
พายเรือ
พายเรืออ๋อ ทางสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยก็รู้สึกเป็นห่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องคนตาบอดซึ่งโดยปกติใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากอยู่แล้วแล้วมาเจอปัญหาโควิดต่อมาก็ถูกซ้ำเติมด้วยน้ำท่วมอีกถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนามากแล้วก็น่าเห็นใจอย่างยิ่งสมาคมก็ตั้งใจว่าเราจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องคนตาบอด ให้ได้มากที่สุด ถุงยังชีพก็จะมีข้าวสารมาม่าปลากระป๋องน้ำมันน้ำปลา สิ่งของที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันเจลล้างมือหน้ากากอนามัยนะครับ
โอกาสหน้าถ้าน้ำไม่ท่วมเราค่อยมาเจอกันนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมมาแน่นอน ก็เรียนว่าเดิมเนี่ยทางสมาคมเดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องคนตาบอดที่ติดเชื้อโควิด -19 อยู่แล้วต่อมาก็เห็นว่าเมื่อมีอุทกภัยทางสมาคมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เลยจัดทำถุงยังชีพพร้อมกับเงิน500นำมามอบให้พี่น้องคนตาบอด ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนี้ ซึ่งตั้งใจว่าจะลงพื้นที่ให้ได้มากที่สุดจะพยายามไปให้ถึงบ้านของทุกๆท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมทุกท่าน ได้มีกำลังใจ ต่อสู้ต่อไปนะครับสมาคมประชาคมคนตาบอดไทย เราพร้อมจะดูแลสังคม พร้อมจะเดินเคียงข้างท่านตลอดไปครับ